แต่แน่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาทำคลิป Pick a Card ในหัวข้อ คนที่นึกถึงตอนนี้เขาเป็นอย่างไรสบายดีไหมและคิดถึงเราไหมนะ เอ๊ะเยอะไปไหมอะ โอเค ต้องบอกก่อนว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็แล้วแต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณการกดไลค์ การกด Subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยหากใครจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ nomsweetwitch563556 นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณหากใครทำ time stamp ให้กับเราก็ต้องขอบคุณเขาด้วยเนาะ คลิปนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ไม่ได้คุยกัน หรือว่ามีความสัมพันธ์ห่างเหินไปแล้วนะคะคนที่คุยกันถามว่าดูได้ไหมก็ดูได้ แต่บางครั้งมันอาจจะไม่เป็น energy ที่ตรงกันเสียเท่าไหร่ เหมาะกับแฟนเก่า เหมาะกับคนรักเก่าด้วยนะคะ เหมาะกับคนที่เรายังรู้สึกดีๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคิดถึงเราไหม ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร สบายดีไหม ยังไงนะคะ มีไพ่ทั้งหมด 4 กอง ดูพลังงานที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ กองแรกคือกองน้องทองค่ะ กองที่2คือกองน้องมือค่ะ กองที่3คือกองน้องครีมค่ะ กองที่4คือกองน้องน้ำตาลนะคะ ทองมือครีมน้ำตาลเลือกไพ่ที่ดึงดูดเรามากที่สุดเมื่อเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ไพ่กองแรกกองน้องทองนะคะไหนขอดูหน่อย โอเค ขอดูหน่อยค่ะว่าณเวลานี้คนที่คุณนึกถึงเขาเป็นอย่างไร คนที่คุณนึกถึงเขาเป็นยังไงคะ สี่ดาบนะคะตอนนี้ Four of Swords The Star Reverse The Magician นะคะ Page of Cups แล้วก็เป็น Ace of Swords ต้องบอกว่าคนที่เลือกกองนี้คนที่คุณนึกถึงเนี่ยน่าจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวราศี ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนที่เกิดวันพุธวันศุกร์วันอังคารวันเสาร์ณเวลานี้เขาดูเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะคะเขามีเรื่องราวของเขาในชีวิตของเขาให้ทำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดี ในเรื่องของการเงินก็ดี ซึ่งเป็นภาวะที่เขารู้สึกว่าเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องตรงนี้หนึ่งดาบขึ้นมาในตำแหน่งของเขาอะค่ะ เหมือนมีเรื่องให้เราต้องตัดสินใจนะคะ แต่แม่มองว่าณเวลานี้ชีวิตเขาดูยุ่งวุ่นวาย คนคนนี้เป็นคนที่ดูหน้าตาดีพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่น่ารักพูดจาในบางครั้งก็ปากแข็งปากไม่ตรงกับใจนะคะ ด้านเวลานี้ถามว่าเขาสุขสบายดีไหมแม่มองว่าเขาไม่สุขสบายหรอก พอด้วยหนึ่งเลยสี่ดาบขึ้นมา ตัวเขาค่อนข้างที่จะหมด passion กับในเรื่องของงานในเรื่องของเงิน แล้วก็ยังมีความวุ่นวายหลายๆสิ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าในอดีตของคุณกับเขาเป็นเช่นไร อดีตที่ผ่านมามันเป็นไพ่เจ็ดถ้วยอ่ะมันเหมือนเป็นความรักที่มันเป็นรักซ้อนหรือรักที่รักนะแต่ไม่แสดงออกและเป็น Nine of Cups น่าจะเป็นกองแอบชอบแอบรักแอบชอบแอบมีความรู้สึกดีเป็นคนคุยนะฮะสามเหรียญขึ้นมาเหมือนคุยกันสักพักหนึ่งแล้วอยู่ดีก็ move on ออกจากกัน Six of Swords หรือว่ามีเหตุที่จะต้องให้ห่างเหินกัน คุณอาจจะแอบไปรักเขาหรือแอบชอบเขาแล้วสุดท้ายระยะทางวันเวลามันทำให้เราต้องห่างเหินกันต่างคนต่างมีหน้าที่เพราะว่าเป็นไพ่ของเก้าถ้วย รวมไปถึงคนคนนี้ อาจจะทำดีกับคุณในช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันแต่สุดท้ายเขาก็ เจ็ดถ้วยกับสามเหรียญคือแบบเขาก็ไปเลือกอีกคนนึงทำนองนั้นน่าจะเกิดจากการรักซ้อนและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรวมไปถึงรักเพื่อนสนิทด้วยนะคะแต่ถามว่าตอนนี้เขาสบายดีไหมไม่ได้สบายดีเขามีความเหนื่อย เซ็งกับงานเซ็งกับเงิน อยากรู้ว่าตอนนี้ เขาคิดถึงเราไหม แม่สัมผัสได้ว่าเอาจริงๆป้าคุณเหมือนเป็นไพ่ของการแอบชอบแบบแปลกๆอ่ะ อาจจะแอบชอบเพื่อนสนิทหรือว่ารู้สึกดีมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดถึงเราไหมเป็นไพ่ของ King of Pentacles Ten of Pentacles เหมือนเขาไม่ได้คิดถึงเราแล้วอะเขาคิดแต่เงิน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 แล้วเจ็ดดาบ แต่ว่า ไม่ได้ใช้คำว่าคิดถึง แต่ใช้คำว่าเหมือนอารมณ์แบบช่วงเวลาที่เหงาหรือ ช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่างๆเขาก็จะมีการนึกถึงเรื่องราวในอดีตบ้างแม่ใช้คำว่านึกถึงนะไม่ใช่คำว่าคิดถึงเขามีการนึกถึงเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณกับเขาบ้างว่า เป็นยังไงสบายดีไหมอะไรทำนองนั้นและณเวลานี้เขารู้สึกยังไงกับคุณแปดไม้เท้า ถามว่าเขาก็รู้สึกมองว่าคุณเป็นเพื่อนอยู่ดีนะฮะไม่ได้รู้สึกแบบมีความรักหรืออะไรสองเหรียญอารมณ์แบบ คลับคล้ายคลับคลายว่าจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำหรือในลักษณะที่แบบว่าคลับคล้ายคลับคลายว่าคุณอ่ะยังอยู่ในความทรงจำของเขาแต่ไม่ได้แบบจำจนเป็น memory ใช้คำนี้เลยและเป็น The Death เอาจริงๆป่ะ มันเหมือนกองที่แบบแอบรักเพื่อนเลยอะหรือแบบเป็นเพื่อนกันเคยรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็ยังมีความนึกถึงคุณอยู่บ้างแต่มันเป็นการนึกถึงถ้าว่างหรือแบบอารมณ์แบบว่างจริงๆถึงจะนึกถึงเรื่องราวซึ่งเมนหลักของคุณกับเขาอะแม่บอกเลยว่า มันไม่ได้แบบสำคัญกันเท่าไหร่ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่แม่มองว่าเขาไม่ได้สบายดีอย่างที่แม่บอกแล้วเขาก็นึกถึงคุณ คิดกับคุณเป็นแค่ เพื่อนหรือคนที่ผ่านมาแล้วผ่านไปเท่านั้นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรเราไหม เขามีอะไรที่จะบอกเรา เขามีอะไรที่จะบอกเรา ยังไม่ถึงเวลาเอาจริงๆบ้างมาเป็นความแม่มองว่าความรู้สึกของเขาอะเวลาที่เขานึกถึงคุณ เวลาที่เขาใช้คำว่าระลึกถึงคุณ มันเป็นช่วงระยะเวลาแบบเหมือนแวบเดียวว่าเอ้ยเราเคยรู้จักคนนี้ เราเคยรู้จักกันมาก่อน เราเคยคุยกับเขานะ เราเคยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ แต่ไม่ใช่แบบจำคุณใน memory อะแล้วก็เข้าใจไปเอง เขาอะเข้าใจว่า คุณอะ มองเขาเป็นเพื่อนเหมือนกันแล้ว เขาก็มองคุณเป็นเพื่อนเหมือนกัน มันไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบว่าลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น เราก็ลาก่อน เหมือนอยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่ หากเขาทำอะไรไม่ดีกับคุณ เขาก็อยากจะขอโทษ อยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดี กองนี้มันเป็นกองที่ซับซ้อนมาก ความสัมพันธ์ที่มันดูวุ่นวาย มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนใน step 1 2แอบรักแอบชอบอะไรทำนองนั้น แล้วมันมีวันเวลาที่จะต้องแยกจากกันไป มันจึงทำให้คุณกับเขาอะไม่ได้คุยกันทำนองนั้นค่ะ อันนี้คือกองแรกนะคะ ซึ่งแม่มองว่าเขาไม่ได้สบายดี เขามีปัญหาเนาะ อาจจะโควิดอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายคุณไม่ได้อยู่ใน memory เขาชัดเจนขนาดนั้น เพียงแค่นึกถึงคุณบ้างในบางเวลา ในวันที่เขารู้สึกว่า เอ๊ะ คนคนนี้ก็เคยคุยกับเรานะ ทำนองนั้นค่ะ โอเคค่ะ กองที่2 กองน้องมือ ใครเลือกกองนี้บ้างคะ <coughs> ขอเป็นตัวแทนกองน้องมือนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอ แต่ฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ โอเค เรามาดูกันว่าตอนนี้เขาสบายดีไหม เขาเป็นอย่างไร อากาศร้อนต้องระวังตัวด้วยนะช่วงเนี้ย ระวังเป็นไข้แดดนะคะ คุณลูกนอกจากโควิดแล้ว กินอะไรต้องระวังนะคะ ท้องเสียนี่ระบาดกันในช่วงนี้เหมือนกันนะ เป็นห่วงนะคะ โอเค The High Priestess Six of Swords ว้าว Chariot The Hermit โทษทีค่ะ Nine of Cups และเป็นไพ่ของ Emperor นะคะ คนนี้คือชาวราศีเมถุนตุลกุมกรกฎพิจิกมีน พลังงานของกรกฎชัดเจนมาก กุมชัดเจนมากนะคะ แล้วก็มีคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสวันมีพลังงานเมษสิงห์ธนู คนเกิดวันพฤหัสวันเสาร์วันศุกร์วันอาทิตย์ ณ เวลานี้เหมือนเขามีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะ ถามว่าเขาสุขสบายดีไหมในเรื่องของงานเขาสุขสบายดีค่ะ แต่ว่าเหมือนมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เจอรักซ้อนหรือในลักษณะเป็นไพ่เก้าถ้วยนั่นหมายถึงว่าในเรื่องเขามีปัญหาส่วนตัวรวมไปถึงปัญหาครอบครัวของเขางานดีเงินดีแต่ปัญหาส่วนตัวไม่ดี The Chariot มันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบเหมือนจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนั้นแสดงว่าชีวิตเขากำลังเผชิญให้ดูหน้าไพ่ชัดๆชีวิตเขากำลังเผชิญในเรื่องปัญหา อารมณ์แบบ ความรักสามเศร้ารักไม่ชัดเจนรักซ้อนรวมไปถึงในลักษณะที่แบบเขายังคงเจอรักช้ำไปช้ำมาซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้นะคะ ทีนี้สิ่งหนึ่งเลยแม่กำลังมองถึงหน้าไพ่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณน่าจะทำให้คุณเจ็บพอสมควรเลยในเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วก็เป็นคนที่แรกๆเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ใจร้ายมากนะฮะกับคุณนะฮะและทีนี้เรามาดูกันว่าเรื่องราวในอดีตของคุณนั้น เป็นเช่นไร โห King of Pentacles มีพลังงานชาวธาตุดินเข้ามานะเนี่ย The Magician Reverse คนคนนี้เหมือนแบบแรกๆนี่คือแบบเหมือนเป็นคนที่ดีมากแต่สุดท้ายเขาเป็นแปดดาบเขาสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ คุณอยู่กับเขาแล้วเหมือนในสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก มีพลังงานของความรู้สึกดีๆเข้ามาเกี่ยวข้องหนึ่งถ้วย แรกๆเหมือนดีแต่สุดท้ายทำไมมันถึงเทคุณหรือในลักษณะที่ทำให้คุณเจ็บ justice เห็นไหมแต่ justice อันนี้มันคือการทรมานการเจ็บคุณจึงตัดสินใจที่โอเคในเมื่อเขาอยากจะจบก็จบคนคนนี้เป็นคนที่ถูกสเปคคุณเลยนะคะหรือเป็นคนที่แบบดูดีภายนอกดูดีมากแต่ข้างในอ่ะคือเป็นไพ่แปดดาบอ่ะคือทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขเลยเวลาตอนที่อยู่กับเขา ช่วงแรกๆมันเป็นช่วงเวลาของความสุขแต่พอไปไปมาๆคุณรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการ ทีนี้สิ่งหนึ่งเลยที่แม่สัมผัสได้มันเหมือนแฟนกันแล้วเลิกกันหรือลักษณะความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะพัฒนาไปด้วยดีแต่อยู่ดีก็ถูกทิ้งถูกเทแบบกระทันหันเพราะเขาคือ King of Swords อยู่ดีก็หายตายไม่ตอบหรืออยู่ดีก็เงียบหายไปจะทำให้คุณแบบ มันเกิดอะไรขึ้น มันทำอะไรทำไมถึงทำร้ายฉันแบบนี้มันเป็นสภาวะที่คลุมเครืออยู่ในหัวใจของคุณว่าเพราะอะไรทำไมอะไรยังไง ทีนี้เรามาดูกันว่าณเวลาเนี้ย เขาคิดถึงคุณไหม เขาไม่ค่อยสบายในเรื่องแบบ งานเงินนะเหมือนมีปัญหา ครอบครัวไปโทษทีค่ะ ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องของตรงนี้แต่งานเงินเขาเฉยๆโทษทีค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดถึงคุณไหม เอาจริงๆป่ะ อัศวินเหรียญแม่กำลังมองว่า ไม่รู้ว่าคุณบล็อกเขาหรือเปล่านะแต่เขาอยากจะคุยกับคุณเป็น The Moon Reverse เขายังจำเรื่องราวของคุณอยู่ในชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นไพ่6ถ้วย เหมือนเขาอยากจะกลับมาพูดคุยหรืออยากจะกลับมาสะสางอะไรบางอย่างมันมีความทรงจำและนึกถึงคุณในช่วงเวลาดีๆทีนี้ The Devil เหมือนตัดกันไม่ขาดหรือในลักษณะที่คุณน่าจะแบบ ยังฝันถึงเขาหรือเขายังฝันถึงคุณนะเวลาเนี้ยเขายังรู้สึกคิดถึงคุณนะเขาอยากเจอคุณแต่ว่าจะขอโทษไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งเพียงแต่ว่าเหมือนเขาอยากจะกลับมาพูดคุยหรืออยากจะกลับมาสะสางเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นแต่มันมีไพ่ของการบล็อกกันหรือการไม่คุยกันหรือการแบบไม่อยากเจอหน้ากันแล้วอะ ทีนี้เรามาดูกันว่าณเวลาเนี้ยตอนนี้เขาคิดกับคุณยังไง สี่ถ้วยห้าถ้วยเขารู้สึกเสียใจเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าคนใจร้ายแบบนี้จะรู้สึกเสียใจรู้สึกเสียใจแล้วก็ยังคงใช้คำว่ายังคงอยากจะคีปคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามเป็น The Lover Reverse โทษทีค่ะ เนี่ยนั่นแสดงว่าคุณสองคนเหมือนเป็นแฟนกันหรือเปล่าเป็นครอบครัวเดียวกันหรือเปล่ามีความรักซึ่งกันหรือเปล่า แต่สุดท้ายมันไม่ได้รักอ่ะมันเหมือนแบบเขาเทคุณเขาทำให้คุณเสียใจคุณจึงถึงแบบตัดสินใจแบบเดินออกมาแบบเจ็บปวด สบายดีทุกอย่างดี แต่ ไม่ดีตรงเรื่องของความรักและชีวิตส่วนตัวของเขายกเว้นงานเงินที่ดี ยังคิดถึงคุณยังคอยแบบอยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณอยากจะเคลียร์กับคุณในบางเรื่อง นะฮะแต่เป็นเจ็ดไม้เท้าอ่ะแม่ว่ามองว่าคุณอาจจะไม่อยากคุยกับเขาหรือแบบพอแล้วอ่ะ คือฉันแบบพอฉันแบบจบก็คือจบอโหสิกรรมไหมอันนี้อยู่อีกเรื่องนึงแต่ว่า ไม่อยากเห็นหน้าเหมือนขยะแขยงอะไรทำนองนั้นนะฮะทีนี้เรามาดูกันว่าเขามีอะไรจะพูดกับคุณ เขามีอะไรจะพูดกับคุณนะ เขารู้ตัวช้าเขารู้แล้วว่าคนที่ เขารักเขาคือคุณนะฮะเขารู้ตัวช้า แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขามากมากกว่ารักเธอคือทุกอย่างแสดงว่าคนคนนี้เหมือนอยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณบางอย่างแบบอย่างน้อยกลับมาเป็นเพื่อนกันทำนองนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วฉันก็รู้แล้วว่าฉันไม่เคยสนใจคนอื่นนั่นหมายความว่าเอาจริงที่ผ่านมาที่เขาทำมามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบแม่มองแบบนั้นเขายังคิดถึงคุณอยู่นะแต่มันก็อยู่ที่ว่าคุณจะให้เขากลับมาไหมแต่ถ้าคุณไม่อยากกลับไปก็อโหสิกรรมแล้วก็เลิกแล้วต่อกันแต่ The Devil แม่เตือนเอาไว้ว่า คุณอาจจะฝันถึงเขาหรือเขาอาจจะฝันถึงคุณในช่วงนี้ก็ดูกันไปนะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วอะในเมื่อวันเวลาที่มันเลิกกันแล้วมันเจ็บปวดก็คีปเก็บแค่ความทรงจำดีๆเอาไว้สำหรับกองนี้ยังไงเขายังนึกถึงคุณอยู่นะคะโอเคค่ะ โอเคกองน้องครีมใครเลือกกองนี้บ้างแม่เลือกกองนี้นะ จริงๆรู้ไหมว่าสิ่งที่แม่ทำอ่ะคือแม่ฝันถึงคนคุยเก่ามา3คืนติดก็เลยแบบลองทำ pick a card อันนี้ดีกว่าว่ายังไง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าณเวลานี้เขา สบายดีไหม คนที่เลือกกองนี้นะเวลานี้เขาสบายดีไหมคะ Knight of Swords Temperance Two of Cups Queen of Swands และเป็นไพ่ของ Knight of Pentacles โอเค คนคนนี้นะคะน่าจะเป็นชาวธาตุลม แล้วก็ เมถุนตุลกุมชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรชาวธาตุน้ำแล้วก็มีชาวกรกฎพิจิกมีน คนที่เกิดอยู่ มีพลังงานธาตุไฟด้วยเมษสิงห์ธนูมาครบทั้งหมด4ธาตุเลย เหมือนณเวลาเนี้ยคนที่เลือกกองนี้คือวันพุธศุกร์อังคารจันทร์เหมือนเขาไปเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ กับใครสักคนหนึ่ง Temperance มันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาค่อนข้างมากมายหลังจากที่คุณกับเขาไม่ได้พบเจอกัน Queen of Swands กับ Knight of Pentacles เอาจริงๆไหม ไพ่มันบ่งบอกว่าเขายังคอยสอดส่องคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะไพ่มันชัดเจนมากกว่ากองอื่น แต่สิ่งหนึ่งเลยอ่ะเหมือนเขาพยายามที่จะแบบ นึกถึงคุณอ่ะ แล้วเขายังคงมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับตัวคุณด้วยเป็นไพ่ของ Two of Cups ณเวลานี้เขาสบายดีไหมแม่มองว่าเขาสบายดีและทุกครั้งที่เขาสบายดีเขาจะนึกถึงคุณในวันที่คุณกับเขา เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน นะคะเป็นไพ่ของ8ไม้เท้าคือเขาอยากติดต่อกลับมาหาคุณมากๆเลยอยากจะพูดคุยอยากจะมีเรื่องราวหลายๆเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังแต่เรามาดูกันว่าทำไมคุณกับเขาถึงห่างไกลกันหรือในลักษณะที่แบบว่า ในอดีตที่ผ่านมามันคืออะไร6เหรียญ Six of Pentacles The Magician มันเหมือนกับแรกๆเขาไม่รู้ว่าเขาชอบคุณหรืออะไรแล้วคุณให้ใจเขา ไปมากกว่าที่เขาให้ใจคุณและหลายครั้งหลายๆครั้งมาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนและเป็นหนึ่งเหรียญ reverse เขาเคยปฏิเสธในความสัมพันธ์หรือในความรักที่คุณมอบให้แก่เขา จึงทำให้คุณแบบ The Fool โอเคในเมื่อมันไม่สามารถพัฒนาได้ก็อารมณ์แบบทางใครทางมันหรือจบกันไป แต่สิ่งหนึ่งแม่กำลังสัมผัสได้ว่าคุณก็ยังไม่ลืมเขานะ คุณก็ยังมีคิดถึงเขาบ้างแต่มันเป็นอารมณ์แบบคิดถึงเรื่องราวดีๆไม่ได้คิดถึงเรื่องราวแย่ๆนะคิดถึงเรื่องราวดีๆที่เคยทำด้วยกันเป็นความรู้สึกดีๆที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึก ทีนี้เรามาดูกันว่า เขาคิดถึงคุณไหมเอาเดี๋ยวเขาคิดถึงคุณไหม เดี๋ยวเรามาดูกันแต่จริงๆไพ่มันบอกคิดถึงนะแต่เราอยากจะขยายขยี้ โอ้โห Five of Pentacles เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำและเขาคิดถึงคุณ Nine of Cups เขายังคอยส่องคุณและยังมีความรู้สึกดีๆ The Star เขารอให้คุณติดต่อกลับไปหรือในลักษณะที่แบบเขายังมีความหวังว่าคุณจะติดต่อเขาไปหรือเขายังมีความหวังที่แบบอยากจะเจออยากจะพบคุณน่ะแล้วเป็น Six of Swords แม่มองว่าในเร็วนี้คุณจะได้ยินข่าวเขาหรือเขาน่าจะส่องคุณจนคุณรู้สึกว่ามีคนส่องคุณจริงๆนะ เขาคิดถึงคุณเขาอยากกลับมาพูดคุยอะไรบางอย่างเป็นอัศวินถ้วยขึ้นมาเลยอะแล้วเขาก็หวังว่าเขาอยากจะเจอคุณด้วยทีนี้เรามาดูกันว่าณเวลานี้เขารู้สึกไงกับคุณ โหเด็กถือดาบเอาจริงๆป้าคนคนนี้ธาตุลมพลังงานชัดเจนมาก Emperor เขามองว่าคุณอะเป็นคนที่สูงส่งมากเลยนะ แล้วเขาก็รู้สึกผิดที่เขาเคยปฏิเสธ เขากังวลมากเลยว่าถ้าวันหนึ่งเขาติดต่อคุณกลับมาติดต่อมาหาคุณอะติดต่อกลับมาหาคุณสิ คุณจะปฏิเสธเขาคุณจะว่าเขาคุณจะด่าเขา The Tower เขาจึงได้แต่อยู่เฉยๆนิ่งๆแบบนี้ Empress กับ Emperor เอาจริงๆมากเขามองคุณเป็นคนที่แบบสุดที่สุดแล้วของคนที่เข้ามาในชีวิตเขาแม้กระทั่งเขาไปเริ่มต้นใหม่กับใครก็ตามเขายังคงคิดถึงคุณและอยู่ในใจของคุณและคุณอยู่ในใจของเขาเสมอ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณคะ โหมากกว่ารักเธอคือทุกอย่างเขารู้แล้วนะว่าคุณคือคนในใจของเขาอะเกินกว่าเพื่อนเขาคิดคุณเกินกว่าเพื่อนแหละแต่เขาปากแข็งและที่ผ่านมาที่คุณคิดว่าเขาคิดว่าเขาไม่ใส่ใจจริงๆเขาใส่ใจคุณนะแต่เขาเหมือนมันมีความแตกต่างกันระหว่างอายุรักต่างวัยหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะรักคุณอย่าปล่อยมือฉันเขาอยากให้คุณกลับมาหาคุณไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของ ที่เรียกว่า ความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตแต่เอาเข้าจริงๆคุณก็รู้แหละว่าสุดท้ายมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันน่าจะเกิดขึ้นหลายๆครั้งกับการยื่น มิตรไมตรี ก็อย่างว่าเนาะถูกปฏิเสธก่อนคุณก็เลยแบบเอ้ยพออะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองน้องครีมนะคะแต่สิ่งหนึ่งเลย แม่กำลังบอกว่าหากคุณไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขาขนาดนั้นก็ลองกลับไปเป็นเพื่อนกันก็ได้แต่ถ้าทำไม่ได้เป็นเพื่อนกันไม่ได้จริงๆ ก็ไม่ต้องเป็นก็อยู่ในความทรงจำเป็น memory ต่อกันก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย เนาะอย่าบังคับให้ฉันรู้สึกดี ถูกไหม เพลงขนมจีนเป็นเพื่อเธอไม่ได้จริงๆแล้วก็เป็นไม่ได้โอเคค่ะนี่คือกองน้องครีมค่ะ โอเคกองสุดท้ายกองน้องน้ำตาลนะคะ ขอเป็นตัวแทนกองน้องน้ำตาลหน่อย คนที่เวลาไม่เจอกันคิดถึงมันก็คิดถึงเนาะ บางครั้งก็ทั้งรักทั้งเกลียดก็มีเนาะถูกไหมขอดูหน่อยค่ะว่าคนที่เรานึกถึงตอนนี้เขาสบายดีไหม โห Ace of Swords นี่เขาน่าจะมีปัญหาเรื่องงานนะ เนี่ย 9 ถ้วยนะคะ 4 เหรียญการเงินนะคะแล้วก็เป็น Six of Cups Reverse แล้วก็เป็นไพ่ของเด็กถือถ้วย โอ้ คนคนนี้คือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็ คนที่เกิดอยู่ใน วันอังคารวันศุกร์วันพุธวันจันทร์ มีปัญหาเรื่องงานเงินน่ะน่าจะประสบปัญหาโควิดหรือในลักษณะที่แบบว่าอาจจะแบบ ถ้าอยู่ในเรื่องของการเรียนคือกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะเรียนอะไรหรือแม้กระทั่งอยู่ในเรื่องของ ช่วงชีวิตวัยทำงานคือเขาน่าจะประสบปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานการโยกย้ายงานนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการเงินเขามีปัญหาเรื่องตรงนี้ค่ะถามว่าสุขสบายดีไหมตามอัตภาพที่เขามีแต่ไม่ได้สุขสบายแบบที่เขาเป็น นะคะสิ่งหนึ่งเลยแม่มองถึงในเรื่องของคนคนนี้เป็นคนที่แบบค่อนข้างหยิ่งแล้วก็ เหมือนมีโลกส่วนตัวสูง งานอาจจะไม่กระเตื้องพร้อมถูกในลักษณะที่เงินที่มีการสูญเสียหรือในลักษณะเสียเงินค่อนข้างจะเยอะมากมายเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันว่า เรื่องราวที่ผ่านมาของคุณกับเขาคืออะไร เป็นไพ่ของ Nine of Pentacles Ten of Cups ใครบางคนอาจจะรักกันแล้วมันเป็นในลักษณะของ The Chariot มีการเลิกลากันหรือในลักษณะคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาแต่เขาไม่ได้รู้สึกดีกับคุณห้าไม้เท้าแต่ส่วนมากไพ่กองนี้ตามที่แม่รู้สึกนะมันเหมือนกับคนที่รักกันแล้วทะเลาะกันแล้วก็เลิกลากันไปแล้วก็เป็นอารมณ์ของความสัมพันธ์ on on off off รักรักเลิกเลิกนะฮะรวมไปถึงในลักษณะคุณรักคนที่ไม่สมควรที่จะรักอะทำนองนั้นสิ่งหนึ่งเลยที่แม่มองอ่ะมันเป็นการเดินทางออกมาด้วยความเจ็บปวดเป็น The Magician Reverse คุณตัดสินใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างว่าโอเคมันควรจะจบลงโอเคมันควรจะพักเนี่ยเจ็ดดาบในบางครั้งคุณไปเจอคนที่มีเจ้าของหรือในลักษณะที่แบบเป็นความรักที่มันทับซ้อนกันเกิดขึ้นแล้วมันมีการปากเสียงหรือมีเรื่องทะเลาะวิวาทเรื่องขัดแย้งเรื่องที่จะต้องให้คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าณเวลาเนี้ย เขาคิดถึงคุณไหม เจ็ดไม้เท้าถ้าไม่บล็อกกันนั่นแสดงว่า เจ็ดถ้วยมีความนึกถึงนะมีความนึกถึงคุณบ้างในบางเวลา นึกถึงในช่วงระยะเวลาไหน Justice เหมือนคุณน่าจะดีกับเขามากในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน ทำหลายๆอย่างให้แก่เขาซื้อข้าวทำนู่นทำนี่ดูแล take care feel ได้อย่างดี เขานึกถึงตอนที่คุณมีประโยชน์นะเนี่ยเป็นไพ่ของ The High Priestess ยังคิดถึงอยู่นะคะ คิดถึงตอนที่คุณมีประโยชน์ให้แก่เขาล่ะแต่ถามว่าเขาก็เป็นคนแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไหมอะคุณลูก ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วณเวลานี้เขารู้สึกยังไงกับเรา โห Ace of Swords คือรู้สึกแบบคนเคยรักคนเคยรู้สึกดีสองเหรียญแต่ไม่ถึงขั้นนั้นที่จะแบบว่าจะกลับมารักนะ เหมือนแค่แบบว่าคุณรู้สึกอย่างที่แม่บอกว่านึกถึงคุณเวลาที่เขามีปัญหาหรือนึกถึงคุณเวลาที่แบบเขาต้องการความช่วยเหลือแล้วเป็นไพ่สองเหรียญนะเขาไม่ได้คิดจะกลับมาหาคุณนะเป็น The Fool เขาก็แบบ ไม่ได้รักก็ขำๆเฉยๆถ้าคุณจะกลับไปเขาก็ welcome แต่ถ้าคุณไม่กลับไปเขาก็ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรทำนองนั้นนะคะเนี่ยไม่ได้เป็นความรู้สึกรักเลยเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากเลยนะสี่เหรียญเอาจริงๆ ในบางครั้งมันมี2เคสคือเคสที่เป็นคนรักกันกับคนที่คุณเขาเรียกว่าคนที่คุณไปรักแล้วไม่สมควรที่จะรัก เขารักคุณเพราะผลประโยชน์จากเคสที่2คือไปรักคนที่สมควรไม่สมควรจะรักนะเขารักคุณเพราะว่าผลประโยชน์เขาไม่ได้รักคุณที่แบบ คุณดีคุณมีน้ำใจหรืออะไรเขารักคุณเพราะว่าคุณทำประโยชน์อะไรให้แก่เขาเขาไม่เคยมองเห็นความดีของคุณเลยนะใจร้ายมากเลยอ่ะ เนี่ย เป็นไพ่ของ King of Swands อ่ะโคตรเจ้าเล่ห์เลยคนคนนี้ แม่บอกเลยคนคนนี้อยากกลับไปเลยเบื่อเหนื่อยหน่ายไม่ดีเลยทีนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดนะแม่มองแบบนั้นในความรู้สึกของแม่ ยังไม่ถึงเวลา โหสิ่งที่เขาอยากจะบอกคำว่ายังไม่ถึงเวลาอะสัญชาตญาณจริงๆคุณก็รู้นะว่าเขาร้ายแค่ไหนแต่แบบเขาก็สารภาพแหละว่าเขาเข้ามาหาคุณนะด้วยผลประโยชน์เขาไม่ได้มาเข้ามาหาคุณด้วยความรักและยังไม่ถึงเวลาคือแบบ อารมณ์ของคนที่แบบไม่รู้จะพูดกันไงกับคุณแต่แบบยังไม่อยากจะขอโทษยังไม่อยากจะทำอะไรยังจะอยู่เฉยๆยังอยากจะอยู่นิ่งๆไม่อยากทำเหทำแต่อะไรเลยขอด่าเลยนะคะแล้วเขาก็คิดกับคุณเป็นพี่น้องอ่ะขอโทษที่มีคำหยาบนะเขาคิดกับคุณเป็นพี่น้องเขาไม่เคยคิดที่จะแบบอะไรเลยสำหรับเคสที่แบบคุณไม่ควรจะไปรักเขาอะนะฮะ ส่วน สามีภรรยาที่เลิกลากันไป เขามองคุณในเวลานี้คือพี่น้องหรือคนที่คุณคนเคยรักกัน ทุกวันนี้เขาไม่ได้มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วว่ามันเหนื่อยมันหน่ายอะไรทำนองนั้นน่ะใจร้ายมากเลยนะสำหรับกองนี้มีหลายเคสที่แบ่งออกมาแล้วแบบไพ่กองนี้ค่อนข้างที่จะมีพลังงานเยอะแยะ คนรักเอ่ย แอบชอบเอ่ยแต่เอาเป็นว่าคุณถ้าคุณเดินออกมาแล้วมันคือการหลุดพ้นจากนรกดีๆนี่เองเพราะเขาไม่เคยรักใครนอกจากรักตัวเองแล้วเขาไม่เคยเห็นค่าใครนอกจากค่าของตัวเองเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเห็นค่าเขานะคะอย่าทำให้ใจของเราเนี่ยมันเสียไปมากกว่านี้ เขาไม่ได้สบายดีแบบที่ เขาแสดงออกเอาเป็นว่าตอนนี้เขามีปัญหาทุกข์ใจแล้วเขาก็คิดถึงคุณเวลาที่เขามีปัญหาเขาคิดถึงคุณในวันที่แบบวันที่คุณทำดีกับเขาเขาไม่ได้คิดถึงเพราะความรักเขาคิดถึงเพราะประโยชน์แล้วเขาก็มาหาผลประโยชน์แก่คุณเพราะฉะนั้นปล่อยมันไปค่ะปล่อยให้เขา มีชีวิตแบบเขาก็แล้วกันส่วนเรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะโอเคค่ะครบทั้งหมด4กองแล้วลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณการกดไลค์การกด Subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะสิ่งสำคัญเลยหากใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ nomsweetwitch 563556 นะคะ ขอบคุณทุกๆการทำ time stamp ค่ะ สวัสดีค่ะ